ท่านรศดรประไพศรี โพธิ์ลำยอง ท่านศาสตราจารย์ ดร Chaiyong Brahmawong ท่านรองศาสตราจารย์ คณะอาจารย์ สำคัญที่สุดในวันนี้ ที่ผมอยากจะพูด เมื่อนักศึกษาจาก กุ้ยหลิน การท่องเที่ยว ได้มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
来了各位博士，包括呃人文学院的院长。然后今天呢，我们作为桂林学桂林高桂林旅游旅游专科学院的学生，能够参加我们今天的呃毕业典礼。
ท่านดรประไพศรีในฐานะ เป็นผู้อำนวยการของสถาบันของสำนักที่เป็นหลักสูตรภาษาต่างประเทศ
呃，巴派西教授是是语言中心外语学院的院长。
ได้จัดหลักสูตร แล้วก็มีอาจารย์ที่สอนทั้งภาษาอังกฤษ สอนทั้งภาษาไทย
呃，呃，院长他成立了他成立了教教授英文课程和教授泰语课程的教师团队。
โดยที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นผู้กำหนดโครงการนี้
然后同时，我们的校长也是对这这个项目的启发人。
การได้รับความร่วมมือจากสถาบันกุ้ยหลินการท่องเที่ยวของประเทศจีน
让我们有机会能够和中国桂林旅游专科学校能够有这次合作。
กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
桂林旅游专科学校与中与曼谷吞武里大学的这次合作，也要非常感谢我们的校长。
ได้ครบกำหนดหลักสูตร ได้ครบเวลาตามที่ได้มีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กันไว้
这与我们之前所签署的 M O U 中所提提到的学习时间，呃，相符合。也就是说，我们今天能够在这里毕业。
ก็หมายถึงว่าการเรียนได้คะแนนเป็นหน่วยกิตที่ปฏิบัติตามข้อตกลงครบทุกประการ
然后在此呢，各位同学的成绩包括 G 呃，包括 G P A 也按照我们之前的呃所签署的协议呢，分分给了每位同学。
และได้ทราบจากคณะอาจารย์ผู้สอน แล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Chaiyong Brahmawong ได้เล่าให้ประธานมหาวิทยาลัยฟัง
然后根据各位授课老师以及呃蔡永鹏博教授所向呃向主席说到的，
ว่านักศึกษาของสถาบันกุ้ยหลินได้คะแนนการเรียนเป็นที่น่ายินดี
桂林旅游专科学校各位同学所获得的成绩都非常的优秀，我们也表示非常的高兴。
แล้วก็ได้เกรด บี ซึ่งผ่านตามหลักสูตร
同时，每个人的成绩都在 B 之上，也就是说，每个人都能够从我们的这个学顺利毕业。
ความยินดีนี้ในฐานะประธานมหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็ขอแสดงความยินดีและตบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้
包括主席和我们的各位老师都为各位同学今天取得的成就感到高兴。
และนอกจากนั้นเมื่อจบตาม เอ็ม โอ ยู ในหน่วยกิตของหลักสูตรแล้ว
然后除此之外，根据我们之前所签署的 M O U 中所提到的学分制的规定，
การอยู่ร่วมกันประธานมหาวิทยาลัยและอธิการบดีซึ่งได้อยู่ใกล้ชิดกับนักศึกษาจากกุ้ยหลิน
我们的主席和校长也和我们桂林旅游专科学院的各位学生感得非常的亲切亲密。
ได้มีความใกล้ชิดกับนักศึกษาเหมือนกับเป็นลูกๆของประธานมหาวิทยาลัยและอธิการบดีเอง
我们的主席和校长也也是我们的学生作为自己的孩子一样的来对待。
และก็จะมีอาจารย์เฉินเป็น ที่เลี้ยง
同时，陈老师也可以作为我们的哥哥。
อาจารย์เฉินเจิ้นคุณ
陈老师，陈振坤老师。
นอกจากอาจารย์เฉินแล้ว ก็จะมีอาจารย์รัตดา
除了张陈之，除了陈老师之外，还有我们的达老师。
เดินออกมานี่ อาจารย์รัตดา
我们的达老师。
แต่งตัวสวยๆไม่โชว์ได้ยังไง
那么漂亮，不让大家出来看看怎么好？
นอกจากเป็นผู้ปกครองก็จะมีป้าอ้วน
除了达老师之外呢，我们的管理者还有万老师。
แล้วก็ยังมีที่ซึ่งมหาวิทยาลัยได้เชิญมาที่จะเป็นผู้ใหญ่ของฝ่ายจีน
同时还有我们从中国请到的顾领导顾问。
ซึ่งท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมสารนิเทศหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีน
他他曾经是中国友协亚非部的主任，
คือท่านลู่
那就是陆老师。
และอาจารย์ผู้สอนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
同时还有教授我们课程，然后各位同学也非常熟悉的各位老师。
ยังมีอีกคนหนึ่ง
同时还有一个人，
ก็คือดอกเตอร์ดวงฤทธิ์
那就是诺尼博士。
ที่ประธานมหาวิทยาลัยจะให้เป็นผู้ประสานงานและติดตามต่อไป
也就是我们的博士，也就是校主席将委任他作为之后的呃各方面联系工作的接班人。
ถึงแม้ว่านักศึกษาจากสถาบันกุ้ยหลินจบไปแล้วก็ยังจะให้รองอธิการบดีดอกเตอร์ดวงฤทธิ์ได้เป็นพี่ๆต่อไป
虽然说我们的桂林旅游专科学校的学生即将毕业了，但是我们也希望让我们的红尼博士作为我们之我们的大哥哥一样的，在今后的生活中也能够给予我们一些启示。
เพราะภารกิจซึ่งประธานมหาวิทยาลัย ก็อายุ หกสิบสอง แล้ว
因为我们的主席现在也有六十二高龄了。
ก็จะทำงานประสานงานกับนักศึกษาจีน และมณฑลหรือ นครต่างๆของจีนไปอีกระยะหนึ่ง
然后我们的主席也将会在未来的一段时间内呢，继续我们与中国各个省份的联系工作。
ก็จะให้ รองอธิการบดี ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์ซึ่งเป็นลูกชายสารงานต่อ
然后之后呢，我们也就会，呃，之后呢，主席也就会让我们的文明博士，也就是我们的副校长，来接他接手这些工作。
เพราะฉะนั้นลูกๆที่เป็นนักศึกษา จากกุ้ยหลิน ซึ่ง จะเดินทางกลับ ประเทศ
所以呢，在这里对各位桂林职业专呃旅游专科学校的学生，也就是我们今天即将毕业然后回国的这些学生。
ก็ถือได้ว่า มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ก็คือบ้านหนึ่งหลัง ของนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่
然后虽然我们要回去了，可是曼谷通文理大学依然是我们在泰国的一个家。
แต่ประธานมหาวิทยาลัย ขอฝากความเคารพ ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของนักศึกษาทุกคน
同时，我们的主席也也将为嗯为各位学生的父母带上美好的祝愿。
ด้วยความเคารพและความปรารถนาดี
呃，带上他的一个呃对他们衷心的祝愿以及尊敬和美好的愿望。
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ ประสงค์ที่จะมา ประเทศไทย
如果说我们学生的父母有有愿望想要到泰国来，
ก็ขอให้ลูกๆที่เป็นนักศึกษาที่จบไปแล้ว
也希望我们今天毕业的这些学生，
มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
呃，也希望我们的学生带着父母一起来回到我们的母校看一看。
ถือว่า เป็นบ้านของตน ที่เคยอยู่เคยอาศัยเคยนอน
因为我们的曼谷通文理大学也将也也是我们每个学生曾经在过的一个家。
แล้วโรงแรมของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นคณะการโรงแรมและการท่องเที่ยว ก็ตกแต่ง อีกสองเดือนก็เป็นโรงแรมโดยสมบูรณ์
然后再过两个月呢，我们的我们的后面所盖的这个酒店也将盖好。
ก็ให้พาคุณพ่อคุณแม่ มาพักที่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้
也让我们的学生可以带你们的父母到我们的这个曼谷通文理大学的酒店入住。
ถ้าโทรมาบอกอาจารย์เฉิน อาจารย์เฉินบอกลองดวงฤทธิ์ ประธานก็จะไม่คิดค่าที่พักแต่ประการใด
如果说大家来的时候呢，打电话给陈老师，然后陈老师再告诉主席的话，我们是免费入住的。
นักศึกษาจีนทุกๆคน ถ้าผู้ปกครองอยากจะมาประเทศไทย มาพักโรงแรมของมหาวิทยาลัย
如果说你们的家长想要到泰国来的话，那就到曼谷吞武里大学的酒店来吧。
ก็คิดเสียว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่ๆของนักศึกษาที่มาเรียน
因为因为我们的这个酒店盖起来之后呢，也将视为是各位曾经到曼谷吞武里大学上学的学生的一个家。
พ่อแม่ก็มาพักได้ตามที่ได้กล่าวไว้
然后你们的父母也就正如刚刚所说的，可以过来免费入住。
วันนี้คณะสถาบันภาษาได้จัดกิจกรรมที่จะมอบ Certificate ให้แก่นักศึกษาที่เรียนตามข้อกำหนดของทั้งสองมหาวิทยาลัย
今天呢，也是我们的外语学院所呃主办的这一次，按照我们之前签协议的时候所提到的，呃，毕业典礼。
ซึ่งได้ทราบจากอาจารย์เฉินว่าจะมีนักศึกษาส่วนหนึ่งที่จะเรียนต่อระดับปริญญาตรี
然后从陈老师那里也听说，有我们毕业学生中有一部分学生也将继续在在我们曼谷吞武里大学求学。
ประธานมหาวิทยาลัยจึงบอกว่าอยากจะให้เรียนต่อปริญญาตรีทุกคน
然后主席呢也希望我们的每位学生都能够，呃，继续在这里念本科，继续深造。
เมื่อเรียนจบปริญญาตรีแล้ว ก็จะบรรจุให้เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
呃，在本科毕业之后呢，也希望各位学生能够留校执教。
เพราะว่านักศึกษารุ่นนี้เป็นนักแสดงใน Presentation ที่ดร.กัวได้ถ่ายทำไว้ หรือว่าผอ.บ๊วยได้ถ่ายทำไว้ เป็นรุ่นที่ประธานทัพประทับใจ
因为我们这一代学生中呢，有一有有几个同学是跟着我们的郭老师拍摄了我们的宣传片，然后也是让主席给主席留下了非常深刻的印象。
ก็ไม่ทราบว่าที่จบแล้วเนี่ยได้ดูรูปตัวเองที่เป็นนักแสดงบ้างหรือเปล่า
然后不知道各位同学有没有在毕业之后回过头来看一下自己当时所所所所表所演出的那个刚刚我们之前有播放的那个视频。
ก็ขอบอกนักศึกษาที่เรียนจบรุ่นนี้ว่า ถึงแม้ว่าไม่เรียนต่อปริญญาตรี อยากจะทำงานที่มหาวิทยาลัย ก็จะรับเป็นพนักงาน
然后，对于我们有一些学同学，虽然不不想继续再深造的话，那也有机会成为我们曼谷通理大学的一员，那就是做我们的职工。
เพราะว่าเวลาประธานกับอธิการบดีมาปล่อยปลา ก็จะเห็นลูกศิษย์มายืนรอปล่อยปลาด้วย
因为这样的话，能够让我们的主席和校长在参观，呃，在在参加各种活动的时候，能够看到大家的脸。
ประธานก็คิดถึง
因为主席也非常的会非常想念大家。
วันนี้อธิการบดีเป็นไข้หวัด
今天呢，我们的校长感冒了。
ไปเซินเจิ้นกับประธานมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะไป เอ็ม โอ ยู กับสถาบันการศึกษาที่นู่น
因为刚刚呃，主席和校长刚刚从深圳回来，因为去那边呢签了一个 M O U 的协议。
วันนี้อยู่ที่บ้าน
今天校长在家，
มาไม่ได้
因为他来不了了，感冒了。
ก็เลยทำโครงการขึ้นมา จะเลี้ยงแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่จบครบกำหนดตามหลักสูตรแล้ว
然后校长也为我们这次能够毕业的学生感到非常的高兴。
จะจัดเลี้ยงแสดงความยินดีให้
同时呢，也会有宴请大家的一个呃仪式
โดยจัดที่บ้าน
环节，
โดยจัดที่บ้าน
然后将会在主席的家中举行。
เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
因为就像我们是一个大家庭一样。
ถ้าวันไหนพร้อมแล้วก็ให้อาจารย์เฉินเป็นคนบอก
如果说今天呃大家都准备好了，那就让陈老师呃通知一声。
จะจัดฉลองมีอาหารอยากจะทานอะไรก็ให้บอกกับอาจารย์เฉิน
如果想要在宴会上想要吃些什么，那就告诉我们的陈老师吧。
อธิการบดีจะจัดให้ลูกๆทุกคน
呃，我们的校长将会按照每位同学的意愿呢，给大家安排。
เพราะประเพณีถ้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ก็จะจัดเลี้ยงจัดรับประทานอาหารที่บ้านถือเป็นเรื่องสำคัญ
因为因为在一家人在一起团聚的话是非常重要的一件事情。
วันนี้ก็อยากจะถามลูกๆว่าเรียนจบครบหลักสูตรแล้ว มีความสุขไหม
今天呢，主席也想问一下各位同学，今天我们毕业了，那毕业之后有没有感觉到非常的幸福？
มีความสุขไหม แล้วบางคนก็ไปหัดขายอาหารสนุกไหม
然后有
ไปฝึกงานกับผู้ประกอบการสนุกไหม สนุก เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลลูกๆทุกๆคน แล้วในเดือนพฤษภาคม วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะนำนักศึกษารุ่นเจ้าสัว หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ไปอบรมสัมมนา ประชาคมอาเซียนบวกจีน
然后同时呢，在五月的二十八号到三十一号，曼谷团武里大学总裁班的一百五十位学生也将去到中国。
แล้วก็ลงนามความร่วมมือทางวิชาการ
去，他们将去到云南师范大学来参加一个学术研讨，
แลกเปลี่ยนอาจารย์
包括呃教师交换、
แลกเปลี่ยนนักศึกษา
学生交换。
กับมหาวิทยาลัยยูนานนอร์มอน
就是与云南师范大学的教师和学生交换的计划。
ยูยูนานนอร์มอน University
云南师范大学。
แล้วก็จะมีหลักสูตรร่วมกันคือ สองบวกสอง
然后同时也会有新的项目，那就是二加二的一个计划，
สามบวกหนึ่ง
包括三加一计划。
นี่เป็นความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในตอนใต้ของประเทศจีน
这就是我们曼谷吞武里大学即将与呃中国西南部地区大学的一个合作计划。
เพราะฉะนั้นวันนี้นักศึกษาลูกๆทุกคนที่จะรับ certificate ในวันนี้จะได้ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกๆท่าน
那今天我们接将接受毕业证的各位学生呢，也不要忘记感谢我们的各位授课老师。
พูดขอบคุณดังๆพร้อมกัน
呃，大家一起说ขอบคุณนะคะ一二三。
好，感谢我们的老师。
ดังๆ
ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์
เเป็นความประทับใจที่เราได้บันทึกวันนี้ เป็นภาพประวัติศาสตร์ของทุกคน
今天我们这个美好的画面呢，也将成为每个学生最美好的回忆。
วันเวลาก็ต้องเปลี่ยนไป แต่คนไม่เปลี่ยนแปลง
虽然时间在流逝，但是我们的我们自身是没有改变的。
ถ้าไม่ได้ศึกษาต่อ อยากจะทำงานก็ได้
如果说不想继续深造，那想去工作也是可以的。
ถ้าศึกษาต่อเรียนจบแล้วก็ให้เป็นอาจารย์อยู่นี่
如果说继续深造的话，毕业之后就让大家成为我们的
หรืออยากจะทำงานอื่นๆประธานก็จะฝากงานให้
教师中一员。或者说想要去干别的工作的话，我们的主席也将会帮大家联系。
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมในฐานะประธานมหาวิทยาลัย
所以今天，呃，我作为曼谷通用理大学的主席，
ก็ได้ลงนามใน certificate พร้อมด้วยอธิการบดีเรียบร้อยแล้ว
然后他，呃，我们的川差博士作为曼谷通用理大学的主席，包括校长也在各位的毕业证书上已经签字完成。
แล้วในปีการศึกษาเดือนกันยายนนี้ ท่านดอกเตอร์กว้างรอบครอบที่ปรึกษาบริหารของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมด้วยทีมงานที่เซินเจิ้น ก็จะนำนักศึกษามาเรียนต่อปริญญาตรีที่นี่ ห้าร้อย คน
然后之后呢，我们也将与，因为我们之前和深圳签所签署了协议，之后也会，
เดี๋ยวเชิญเชิญ เชิญป๋ากว้างทางนี้เลย ตบมือตบมือให้ป๋าหน่อย
请请鼓掌。因为协议签署来之后，我们将会有五百位学生从深圳过来继续留学。
ไม่อยากจะพูดคำว่าลูกศิษย์จะจากมหาวิทยาลัยกลับบ้าน
其实是非常不愿意提及说让每个学，现在每个学生都需要回家了。
อยากจะพูดว่า
想要说的是，
รักลูกๆด้วยใจ
真心的爱护每一位学生。
ถ้าไปจีนไปบ้านใกล้ๆก็จะไปเยี่ยม
如果说我们的主席去到了中国，去到了各位学生的家乡的话，也会去家里看望。
แล้วก็จะรอรับลูกๆและพ่อแม่มาเยี่ยมมาเยี่ยมที่มหาวิทยาลัย
同时也会接着我们的学生和各位家长再次回到我们的曼谷通武林大学。
เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
我们就像一家人一样，永我们永从今天开始，我们就像永远像一家人一样。
ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
然后现在呢，也到了适时的时候了。
ก็จะได้ดำเนินการตามกำหนดการที่พิธีกรได้จัดไว้
接下来呢，我们就按照主持人所，呃，所进行的流程继续。
และขอกล่าวคำว่าขอแสดงความยินดีที่ลูกศิษย์ได้จบครบหลักสูตรตามที่ เอ็ม โอ ยู กันไว้
同时呢，也想要说，非常的高兴各位学生能够，呃，毕业。
ขอแสดงความยินดีร่วมกันทุกๆคน
非常感谢各位，各位。
请大大大家再次以热烈的掌掌声感谢曼谷。